สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแพรวฝ่ายขายอีกเช่นเคยนะจ๊ะ แพรวประจำอยู่ที่สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่แถวลาดบัวหลวงนะคะ สุพรรณบุรีนะคะ ขับรถผ่านไปผ่านมานะจ๊ะ แวะเข้ามาดูรถกระบะเกรด A ที่ V88 ของเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแพรวก็จะพามาอัปเดตนะคะเป็น TOYOTA VIOS นะจ๊ะเครื่อง 1.5 cc นะคะโฉมตัว E นะจ๊ะรถปี 2016 นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแพรวก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะจ๊ะ TOYOTA VIOS นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะคะ เงินดาวน์นะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะจ๊ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่นะจ๊ะมีญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าเพื่อนพ้องนะคะกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะจ๊ะก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ แค่แนะนำมานะคะ แพรวมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะจ๊ะอย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ 096-259-9945 ได้เลยนะจ๊ะและหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แพรวฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะจ๊ะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือ 2 V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะจ๊ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook นะคะ คุณลูกค้า ชื่อเพจว่ารถกระบะมือ 2 V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะภายในกว้างมากนะคะ เบาะนั่งสบายๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยนะคะสำหรับโฉมตัว E นะจ๊ะ คันนี้นะคะดาวเริ่มต้นที่ 19,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะจ๊ะที่กำลังมองหารถเก๋งอยู่นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะที่ V88 ของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากมายเลยนะจ๊ะ เรามีทั้งหมด 3 สาขาเลยนะจ๊ะ หรือว่าท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกมาสาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ ก็สามารถไปที่สาขาบางพลีได้นะคะ แล้วก็บางเลนนะจ๊ะ เรามี 3 สาขาด้วยกันเลยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะดูคันไหนนะคะ หรือว่าต้องการดูรูปเพิ่มเติมนะจ๊ะ ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปกันมาได้นะคะ ว่าอยากดูคันนี้นะ หรือว่ามีข้อบกพร่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube กันด้วยนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้แพรวในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คุณลูกค้า ย้ำนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาแพรวได้นะจ๊ะ ที่เบอร์ 096-259-9945 ได้เลยนะจ๊ะ ร้านเราเปิดทุกวันนะจ๊ะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะ จนถึง 5 โมงครึ่งเลยนะคะ หรือว่าท่านใดที่จะเข้ามานะคะ แล้วมาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถโทรหาแพรวได้นะคะ เดี๋ยวแพรวแจ้งเส้นทางให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้พบกันวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ